กระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าพัฒนาทักษะประชาชนเพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ รวมถึงการตอบโจทย์ตลาดแรงงานด้วยนะคะ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมสัมมนา เปิดตัวรายงานโครงการ Developing Skills Strategy in Thailand ภายใต้โครงการ Country Program ระยะที่ 2 ระหว่างรัฐบาลไทยกับองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา ซึ่งเป็นความร่วมมือด้านการสร้างสังคมที่ครอบคลุม และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะในสาขาการศึกษา การจัดสัมมนาครั้งนี้เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และองค์กรระหว่างประเทศ รวมถึงกำหนดแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเพื่อผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายไปสู่การปฏิบัติจริง รัฐมนตรีได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และตอบโจทย์ผู้ประกอบการ โดยองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกิดการพัฒนาคนอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็จะเป็น skill set ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนให้กับประชาชนคนไทย ตั้งแต่วัยประถมจนถึงอาชีวะ แล้วก็วัยที่ทำงานแล้วก็ดีก็จะต้องมา reskill ก็จะเป็น skill set ที่เหมาะสำหรับโลกยุคใหม่นะคะ ที่เราทำงานร่วมกันกับ OECD ในการเข้ามาศึกษาว่ามีอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยน